พี่น้องชาวจังหวัดน่านที่เคารพครับก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายกลายเป็นสถานการณ์คอนเสิร์ตผมตัดสินใจเริ่มต้นการปราัยซะเลยดีกว่านี่เป็นประวัติการปราศัยกันในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ไม่มีใครก้าเดินออกจากสนามเลยแม้แต่คนเดียวจริงๆ ที่รักที่เชียร์เพื่อไทยที่อยากให้กำลังใจชนน่านสมงยศนัตพงศ์ที่ผมรู้ดีแต่เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือเฝ้านโยบายหมื่นหนึ่งนั่นแหละบางคนจะปวดฉีบางคนลูน่วกงนอนจะกลับบ้านเพื่อนก็สะกิดไว้บอกมึงอย่าพึ่งไปถามว่าทำไมเดี๋ยวมันเอาคืนพี่น้องครับพักเพื่อไทยเขาประกาศแล้ว คุณเศรษฐวีสินคันดิเดตนายกเปิดเผยตัวเลขแล้วกระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมืนบาทถึงมือพี่น้องคนไทยอายุตั้งแต่16ปีทุกคนแน่นอนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะมีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่กระเป๋าเงินดิจิตอลคนละหมื่นไม่ถึงมือพี่น้อง ก็คือคนนั่นเททิ้งเพื่อไทยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่ามันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านเด็ดขาดเสียดายเลือกเกินกับที่น่านเนี่ยสอสอลงได้แค่สามคนเห็นแบบนี้ผมอยากให้ลงได้สักยีสิบถามว่าทำไม ก็นี่ไงฐานที่มันสาคัญของเพื่อไทยพักเพื่อไทยได้ความเมตตาอุมชูจากคนเมืองน่านมาตลอดที่เลือกเพื่อไทยเพราะที่นี่นานๆานส่วนประยุทธ์ที่เขาไม่เลือกเพราะนานครับมันอยู่นานเกินไป8ปดปีแล้วก็ยังคิดจะอยู่ต่อไม่ใช่แค่สองนะครับผมยืนยันอีกครั้ง ถ้าเขาไปต่อได้เขาชวนสว2อ0อ0คนที่ตั้งไว้แก้กติกาปลดล็อกนายก8ปีแน่นอนดังนั้นตัดปัญหาทุกอย่างไม่ต้องให้เกิดความกังวลสงสัยใดๆเพื่อไทยทั้งสองใบให้แลนสไลด์ครับพี่นอ้องนี่คือหนทางเดียวแบ่งใจไปเลือกพรรคเอื่น ได้ประยุทธ์กลับมาหรืออาจจะได้ประวิทย์กลับมาเอาไม่เล่าเอาไม่เล่าดังนั้นเลือกพรรคอื่นไม่ได้เพื่อไทยเต็มเต็มแล้วจังหวัดน่านคราวนี้คะแนนเอาแค่ที่หนึ่งทั้งสามเขตที่หนึ่งปาฏิลิศไม่พอนะครับ ต้องชนะเด็ดขาดให้สมศักดิ์ศรีหัวหน้าพักจะได้เป็นเป็น,ปนรัฐมนตรีว่าการส่งลูกหลานคนเมืองหน้านทําหน้าที่ในรัฐบาลเพื่อไทยส่วนนโยาบายชัดชัดอยู่แล้วเต็มเต็มเนื้อเนื้อไอหมื่นหนึ่งนี่แหละครับเรื่องใหญ่ ตั้งแต่วันที่คนเสถ่าประกาศเนี่ยผมเจอชาวบ้านที่ไหนเนี่ยเขาไม่ได้ถามเรื่องอื่นเลยนะครับหมื่นหนึ่งี่จริงหรือเปล่าให้ยังไงให้เมื่อไหร่ให้กี่คนก็ให้หมดอย่างที่เขาบอกแต่มีข่าวหน้าตกใจเมื่อวานครับเขาบอกว่ากกตเรียกพักเพื่อไทยไปชี้แจงวัยนโะยาบายหนึ่งหมื่นนี่ยทำยังไงเอากันมาจากไหนบริหารแบบไหนชาวบ้านตกใจสิกลัวว่า ออกอกอตอเขาเรียกเดี๋ยวกกตเขาจะห้ามเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องยุบพักหรือหาเรื่องไม่ให้นโยบายหนึ่งมืบาททําได้พี่น้องก็อย่ากตกใจเกินไปอยา่าตีตนไปก่อนใครรู้ได้ยังไงล่ะว่ากกตเขาจะถามแบบเอาเรื่องเขาจะถามแบบมีปัญหาดีไมด่ดีคุณเสถามไปชี้แจงกกตปิดห้องเขาอาจจะแค่ถามว่าให้จริงป่ะ แล้วก็กตได้ด้วยไหมผมว่าแปดปีที่ผ่านมาในเจ้าหน้าที่ก็กตก็ลำบากเต็มทีเหมือนกันนะครับผมว่าใครใครเขาก็อยากได้ดังนั้นพี่น้องที่เคารพไม่ต้องไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรเพิ่มแค่เป็นคนไทยอายุ16บวกมีบัตรประชาชนก็เป็นอันว่าใช้นโยบายนี้ได้ เลือกพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลช่วยเพื่อไทยให้แลนสไลด์ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอร้องให้พี่น้องช่วยเพิ่มช่วยใช้เงินหมื่นให้หน่อยได้ไหมขอร้องละพอมีเวลาไหมพี่น้องครับบางคนเขาตั้งคำถามว่าที่จยห้จ่ายกันเนี่ย รัศมี4กิโลเมตรรอบที่อยู่ตามบัตรประชาชนคนเขาบอกว่าเขาไปทำงานกรุงเทพแต่ทะเบียนบ้านอยู่เวียงสาพ่อแม่อยู่นี่ภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่นี่ตัวอยู่กรุงเทพถ้าได้มื่นหนึงจะใช้ที่กรุงเทพได้ไหมไม่ได้ อยู่เวียงสาก็ต้องกลับไปใช้เวียงสาบางคนบอกว่าลำบากต้องเดินทางมาประทานโทษเถอคะครับมีเงินตั้งหมื่นไม่คิดจะมาทำหูกระทะเลี้ยงพ่อแม่บ้างหรืออย่างไงมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์อีป่ออีแม่ตังสีจะเกิดปรากฏการลูกกระตันยูคืนผิ่นก็คราวนี่แหละครับ ด้วยความเคารพกับบางคนกลับมาบ้านสมัยก่อนกลับมาอยู่บ้าน3มวันแล้วตัวเองกลับเข้ากรุงเทพแม่ใช้นี่ค่าเล่าขาวอยู่สองเดือนครับเซ้นรอบรัศมีสี่กิโลเมตรเลยแต่คราวนี้นโยบายของเบื่อไทยเนี่ยลูกกลับมาบ้านแม่ก็ไม่ต้องอกสันขวัญแขวน ว่ามันจะมาเซ็นไว้กูใช้อีกเท่าไหร่กลับมาแล้วบอกแม่เลยล่วงหน้าแม่จ๋าแม่จะกินอะไรลูกกลับมาแล้ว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 ต้องใช่ครบมีเวลาตั้งหกเดือนไม่ได้หมายความว่าให้เดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้แล้วคำว่าหกเดือนก็ไม่ใช่ว่าต้องให้ใช้ทีเดียวหมดก็ใช้ไปเรื่อยๆทย,ยอยใช้ ใช้ให้มันมีประโยชน์ใช้ให้มันเกิดความสุขใช้ให้มันเกิดพลังในชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อได้เอาบางคนถามอีกนัทวุิแล้วใช้ได้ทุกอย่างไหมไอ้ถักของมีประโยชน์ของกินของจําเป็นเนี่ยใช้ได้เหล้ายาปลาบิงบุรีอบายามุกห้ามเอาไปใช้นี่ก็ไม่ได้นะครับเขาให้ซื้อของ กินใช้หรือจะวางแผนประกอบกิจาการอย่างที่คุณเสษถาว่าบางคนถามว่าแต่ในกรณีที่ข้างบ้านรัศมีไปเกิน4กิโลเมตรเจ้ามือให้โลดวงมันตกจริงๆเราจะใช้กระเป๋าเงินดิจิตอลจาัดก,การเจ้ามือให้สินสากได้ไหมไม่ได้เราไม่ได้ให้ทำเรื่องแบบนั้นรวมความก็คือว่ามาจริง มาชัดมาเต็มแน่ๆแต่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ในกรอบรัศมี4กิโลเมตรบางคนบอกบ้านอยู่บนดอยเดิน5โลและยังมีแต่ไร่ข้าวโพดจะเอาไปซื้ออะไรใครที่ไหนเข้าใจถ้าไอ้แบบนั้นเนี่ยคุณเสษฐาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ออกไปแล้วว่าเดี๋ยวเขาปรับให้บางคนบอกว่าคงต้องเจรจากับต้นข้าวโพดเพื่อซื้อสั่ง อย่าประชดชีวิตอย่างนั้นครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่กับโลกของความเป็นจริงก็จะขยับขยายให้ท่านได้ใช้ได้ใจพร้อมเรียงละประชาชนพร้อมเรียงประชาชนนี่ต่อไปไปไหนมาไหนนี่เราเป็นคนก็เรียกกันเป็นคนนะ่ะถูกอยู่แล้วแต่เพื่อให้มันเกิดความค,คึกคักให้มันเกิดความสดชื่นแจ่มใสนอกจากเรียกกันเป็นคนแล้ว ยืนถือดอกไม้นั่นคนละหมื่นมากันหมื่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 นนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่คนไทยเกือบทั้งประเทศมีหมื่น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 ผ่านทองแทชินวัตรลูกชายคนโตของนายกทักษิณจะมีกี่ร้อยกี่พันล้านไม่รู้แต่ว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกับผมคนละหมื่นเท่ากันละวะ นัานๆจะได้มีตังเท่ากับเขาสักทีบางคนพอมองมาที่ผมแล้วคิดมากว่ามึงไม่ใชจมือละถามว่าทำไมล้านมันคนละอย่างครับล้านนี่ไม่ใช่นโยบายล้านนี่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าพี่น้องครับสถานการณ์ในสนามเลือกตั้งท่านเชื่อผมได้เลยนะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปรัฐบาลหรือพักการเมืองฝ่ายตรงข้ามไม่พูดเรื่องอะไรเลยนะครับคอยแต่จะค้อนแคะแสะทิมนีโยอบายกระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมืนบาทนี่แหละประยุทธ์ก็บอกว่ากลัวจะเจ๊งกลัวจะเสียหายกลัวบ้านเมืองจะไปต่อไม่ได้คุณประยุทธ์ครับประทานโทษนะครับถ้าที่ ทํามาไม่เรียกว่าชิบหายนี่พักเพื่อไทยไม่ได้กลับมาท่วมท้นขนาดนี้แหละครับแล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงพวกผมห่วงตัวเองเถอะแม่พอพักเพื่อไทยประกาศนโยบายนี้เขา้าแต่ละคนทําตัวยังกับพุ่มพวงดวงจันทร์ร้องอยู่เพลงเดียวเงินนํามีไหมเงินนํามีไหม ไม่มีจะกล้าพูดเลยก็เขาออกโทรทัศน์คุณเศรษฐาหมอพรหมินและคณะเขาบอกแล้วว่ามีภาษีส่วนหนึ่งซึ่งปีหน้านี่เขารายงานกันมาแล้วว่าเก็บได้เพิ่มสองแสนกวาล้าแล้วก็มีแนวทางที่จะจัดการได้ห้าแสนกว่าล้านลำเลียงถึงพี่น้องแน่ๆคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุทิน คุณเข้าใจไหมว่าเวลาชาวบ้านเลือกรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่ารัฐบาลนั้นมีเงินไหมเขาดูว่ามีสมองไหมสมองมอมีไหมบางคนมีหัวไว้กันไม่ให้สองหูชนกันแล้วพอเขาประกาศอะไรดีๆที่ประชาชนต้องการก็คอยเสียบคอยทิมอย่างที่ว่าอนุทินเนี่ยแม้เรื่อง ใช่ตัวร้ายนะครับตัวดีเลยเข้าไปถามเรื่องนโยาบายมื่นหนึ่งพอคุณเสรษฐารดกาศอนุทินบอกเราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจกคุณอนุทินคุณประวิตธคุณประยุทธ์คุณฟงังผมพักเพื่อไทยไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจก มองประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยและพรกเพื่อไทยมองประชาชนเป็นผู้ได้รับผลกระทบสูงสุดจากการมีอำนาจของบลเอกประยุทธ์และพวกมา8ป,ปีในสายตาพรกเพื่อไทยประชาชนจึงไม่ใช่ยาจกแต่ในสายตาประชาชนเขาอาจจะมองพวกคุณเป็นชูชกอยู่ก็ได้นะครับ ชูชคที่มันกินทุกอย่างกินไม่เลือกเรือดำน้ำก็กินเฮลิคอปเตอร์ก็กินรถถังก็กินวัคซีนก็กินวัรประมาณก็กินแผ่นดินมันก็จะกินพี่โน,โน้องครับพักเพื่อไทยมาแพทองทานชินวัตรส่งเสียงมาบอกกันแล้วที่ดินทำกิน า50ล้านไลจะเร่งพิสูจน์สิทด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นธรรมให้เกษตรกรครอบครองที่ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายคราวนี้จะได้มีเอกสารสิทธิ์แพ้ทองทานประกาศว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันลดราคาทันทีเอาหรือไม่เอา เสียดายแพทองทานไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าท้องแก่ 8. เดือนกว่าแต่ผมเห็นคุณแพทองทานอุ้มท้องมาแบบนี้ผมมั่นใจว่าชนะแน่ๆเพราะ 8. เดือนกว่าไม่เคยแพ้เลยขนาดท้องยังไม่แพ้แล้วเลือกตั้งจะแพได้ยังไงชนะแหล,สลแนสไลด์แน่ๆนี่เรามาเป็นพีมพ์กับจาดุรนย์ฉายแสง นักศึกษาชะตาชีวิตชะตากรมรมการต่อสู้ทางการเมืองต้องหลบลี้หนีเข้ามาไปจับอาวุธต่อสู้อยู่ช่วงเวลาหนึง่งก็ในเขตพื้นที่จังหวัดน่านสุทินคลังแสงเพื่อนรักหมอชนนานก็เป็นดาวสภาในปีต่อเนื่องกันของดีทั้งนั้นครับพระเพื่อไทยเอามาให้ ทรงยศรามสูตรใหม่ที่นี้แต่เก่าและชำชองเชี่ยวชาญมาจากบ้านเกิดของตัวเองมาลงสอสอคราวนี้ก็ทำงานให้คนนั้นเป็นสอสอรัฐบ,บาลได้ทันทีนัทพงษ์ไอ้น้องชายผมหลายสมัยแล้วที่เป็นสอสอ ใครเอากล้วยมาล่อใครจะเอาอะไรมาให้เท่าไรนัทพงศ์มไม่เคยไปเพราะคนน,นั่นให้หัวใจกับเขาตลอดเวลามันทิ้งคนนัานไปไม่ได้แล้วพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นรัฐบาลนะครับนายกจะเป็นใครผมไม่ทราบรลกกรรมการโดยหันพรรคสมาชิพกพรรเขาต้องเลือกกันแต่ว่าถ้าหนึ่งคนเป็นนายกอีกสองคนไม่ได้หนีไม่ได้งอนไม่ได้นอนบ้านนะครับ เขาจะช่วยกันทำงานเขาจะเดินสายไปทั่วโลกไปเจราจาเปิดพื้นที่เปิดการค้าหาตลาดใหม่ๆให้กับสินค้าไทย8ปีที่ผ่านมาประยุทธ์ไปเจราจาการค้ากับประเทศไหนบ้างมีให้เกิดความหวังอยู่เรื่องเดียวคือจะเอาอยางไปขายที่ดาวอังคารแต่สื่อมวลชนตามไปตรวจสอบ<อ>ไม่ได้ว่าขายไปถึงไหนแล้ว ที่องครับทีนี้พักเพื่อไทยเนี่ยมีบุคลากรที่เขาเขาเออยคอยเอาใจช่วยอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับคนระดับโลกนะชื่อทักษิณชินวัตรท่านคิดยังไงไม่รู้แต่ผมเชื่อว่านายกตักษินเอาใจช่วยเพื่อไทยแน่ๆครับเพลิมๆมีตลาดมีแหล่งการค้าการข,า,ขายดีๆ นายกทักษณิณก็อาจจะเสนอแนะความเห็นมาที่รัฐบาลเพื่อไทยบ้างไอรัฐบาลนี้นายกทักษณิณก็เคยเสนอความเห็นดีๆหลายอย่างนะครับแต่ประยุธทธ์ทําเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินเพราะแอก่ยแอกถือว่าตัวเองเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งในรุ่นประยุทธ์ทักษณิณก็ได้ที่หนึ่งในรุ่นทักษณิณได้ที่หนึ่งในรุ่นผมไม่ต้องคิดผมเชื่อนะ่ะ แต่ประยุทธ์บอกว่าได้ที่หนึ่งในรุ่นนี้ผมสงสัยว่ารุ่นนั้นนะเข้าสอบกี่คนผมมาดูไม่เหมือนนะครับดังนั้นนี่คือองค์ประกอบนี่คือความพรอ้อมและไม่ใช่แค่กระเป๋าเงินดิจิตอลหมื่นเดียวแล้วจบกันในระหว่างทางของวาระรัฐบาลสี่ปีจะเต็มไปด้วยนโยบาย สปีหนึ่งสมัยจะเปลี่ยนชีวิตคนไทยไปตลอดกันเราจะเดินหน้าไปสู่ชีวิตทีด่ดีกว่าอนาคตทีด่ดีกว่าและรัฐบาลที่มีศักยภาพสูงกว่ามี่น้องครับใครใครายได้ครัวเรือนไม่ถึงสองหมืนเติมให้เต็มสองหมืนทันทียาเสพติดต้องหมดไปในรัฐบาลบักเพื่อไทย ลูกหลานอายุ16ได้มาหนึ่งมืนต้องไม่เข้าใกล้ยาเสพติดเพราะจะปราบปรามเด็ดขาดกัญชาถ้าจะให้เด็กสูบก,กันริมถนนได้แบบนี้เอาภูมิใจไทยกลับไปนอนกอด้องกัญชาเลยเพราะเพื่อไทยไม่เอาเป็นยาได้เป็นสมุนไพรได้แต่ให้ลูกหลานเหมากัญชากันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ได้พี่น้องที่รบรวมความก็คือ ใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกพักเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคแนะ่ๆขอเสียงหน่อยดังๆหมื่นหนึงเอาไปดังองีกดังอย่างนี้เอาไปเลยคนละหมื่นเอาไปยืนตบมือพร้อมเทียงกันดีเอาไปคนละหมื่นเอาไปช่วงนี้เห็นหน้าใครไม่ได้กบแจกหมืน่นแจกหมื่นตลอด ไม่ได้แจกเองนะครับรัฐบาลพักเพื่อไทยเขาจะมาแจกบางคนยังตังตต้งหิดตังงหิดอยู่ในใจถามว่าตั้งหิดเรื่องอะไรไอ้มื่นนั้นนะกูก็อยากได้แต่มันอีกตั้งห้าหเดือนกูกังวลไก่ห้าร้อยพันในวันสองวันเนี่ยถ้าเขาเอามาให้ก่อนเนี่ยจะทำยังไงมื่นหนึ่งเอาไหมครับ แล้วถ้าเขาเอามาให้ก่อนห0าร้อยพันึงเอาไหมนั่นเห็นเงียบเงียบกะฟาดเรียบเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาให้มันแล้วหัวใจกันไปพี่น้องเพื่อไทยมากระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งมืนบาทได้แน่นอนส่วนระหว่างเลือกตั้งถ้าพักไหนมาให้5 0 0ร้อยพันไอ้นั่นถือว่าของแถมครับ แต่ปัญหาก็คือได้ของแถมแล้วต้องกาของจริงด้วยนะครับถ้าได้ของแถมไปกาของแถมก็อยู่กับของแถมนั่แหละครับพร้อมใจกันอย่างนี้เชื่อมั่นกันอย่างนี้14พฤษภาคมเข้าคูหากาพักเพื่อไทยวันนี้เขาถ่ายทอดสดคนไทยดูกันทั้งประเทศขอพลังเสียงคนน่านยืนยันกับคนไทยหน่อย ยืนยันกับพี่น้องทั่วประเทศเลยเลือกไปเลือกเชียร์ไม่เชียร์แลนดสไลด์ขอบคุณครับเบอร์29นะพี่น้องขอเสียง